ทางเป็นทาง slope ที่สูงมากเลย อุ้ยหมาครับ อุ้ยอุ้ยหมากัดทำไมล่ะครับ
ทำไม
หมามันกัดเราครับ หมามันกัดล้อแล้วครับ เป็นทาง slope
เอาแล้วอย่างนี้ทางนู้นเขาจะรู้ได้ยังไง
กลับอีกทางเหรอคะ หรือว่ามันเป็น one way ก็ไม่น่าจะใช่ป่ะ
นี่นี่
อ๋อ มีทางเบี่ยงลง ทางเบี่ยง นี่ไง นี่เขายังต้องใช้
โห
รถเข็นขึ้นเลย เข็นขึ้นมาเลยอ่ะ
เออสะพานสูงมาก
อันนี้คือ
วัดไทยาว่า
นี่นะครับ สะพานที่สูง
วิวดีมาก
ที่เคยเห็นนะวัดไทย
วัดไทยยาวว่า
ยาว่านะครับ
หมด ลงเหมือนลง
โอ้
roller coaster
อื ม โอ
เออไม่ค่อยเจ้อสะพานสูงแบบนี้เนาะ
เนอะไม่เคยเจอเลยไม่
นั่นน่ะดิ
ถ้าคนหัดขับรถนี่ตายห่าเลยนะแบบว่าเกียร์กระปุกอะ
เคยเจอ โอ้โหแม่งเลี้ยงเกียร์กันแบบ
เนอะ เออโอ
ขาสั่น
เลี้ยง้งั้นขาสั่นอะ
แค่คิดก็แบบว่า
ของดาเกียร์กระปุกหรือว่าเกียร์แบบนี้
หืม
รถของที่ดาขับอะเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์
ออโต้สิ
ไม่มีอะ
เออถามแบบนี้แปลว่าอะไรเนี่ย รถคันแรกที่ขับก็เป็นเกียร์ออโต้เพราะเราขับเราขับเกียร์กระ
อ๋อเหรอ